นี่ค่ะ จะออกมาประมาณนี้ นี่ค่ะนี่ออกมาแถวนี้เลย ของขายเยอะแยะที่เยาวราชค่ะจะเอาอะไร จะเอาอะไรมีเยอะแยะเลยจ้ะ
85 บาท
นี่ค่ะเยอะแยะตลาดเยาวราชนะคะ มาเที่ยวเยาวราชค่ะวันนี้ มาเดินเยาวราชค่ะ ของขายเยอะแยะที่เยาวราชค่ะจะเอาอะไร จะเอาอะไรมีเยอะแยะเลยจ้ะ เลย ของขายเยอะแยะที่เยาวราชค่ะจะเอาอะไร จะเอาอะไรมีเยอะแยะเลยจ้ะ นี่คือตลาดเยาวราชเด้อนี่เบิ่งเอาตลาดเยาวราชที่ยายหนึ่งอยู่จ้า ไป เราข้ามไปฝั่งเลย ของขายเยอะแยะที่เยาวราชค่ะจะเอาอะไร จะเอาอะไรมีเยอะแยะเลยจ้ะ มีของกินเยอะแยะเลยค่ะจะกินอะไร เยอะแยะค่ะ เยอะแยะ มาฝั่งนี้ก็มีเยอะแยะค่ะนู่นผลไม้เขาก็เข็นมาเยอะแยะเลยผลไม้ก็เยอะแยะจะเอาอะไรมีทุกอย่างค่ะจะเอาอะไรมีทุกอย่าง นี่โอ้ย นี่ออกแล้วค่ะ ยังก็ออกแล้ว นู่นตลาดเยาวราชเห็นไหมคะเห็นไหมคะ สวยไหมคะสวยไหมคะ สวยไหมคะ นู่น ตลาด เยาวราชเนาะนี่นะ นี่ค่ะดูเลย ไปทางนี้ จะไปทางไหน ค่ะ นี่ค่ะตลาดเยาวราชเด้อค่ะเด้อนี่ตลาดเยาวราชค่ะ ดูเลย ดูเลยค่ะ ค่ะ กลิ่น ทุเรียนก็มีค่ะ ทุเรียนก็ออกแล้วทุเรียนก้านยาวก็เข็นมาเยอะแยะเลยผลไม้ก็เยอะแยะจะเอาอะไรมีทุกอย่างค่ะจะเอาอะไรมีทุกอย่าง นี่โอ้ย นี่ มุมนี้ผักกาดดองมุมนี้ผักกาดดองค่ะเพื่อนๆมีไข่ทองคำด้วย ของขายเยอะแยะนู่น ตลาด เยาวราชเนาะนี่นะนี่ค่ะดูเลย ไปทางนี้ จะไปทางไหน เลย ของขายเยอะแยะที่เยาวราชค่ะจะเอาอะไร จะเอาอะไรมีเยอะแยะเลยจ้ะ ค่ะนี่ค่ะทุกอย่างก็จริง เสื้อผ้าก็มี ทุกอย่างก็จริง เสื้อผ้าก็มี นี่คือตลาดเยาวราชเด้อนี่เบิ่งเอาตลาดเยาวราชที่ยายหนึ่งอยู่จ้า ไป เราข้ามไปฝั่งมีของกินเยอะแยะเลยค่ะจะกินอะไร เยอะแยะค่ะ เยอะแยะ มาฝั่งนี้ก็มีเยอะแยะค่ะนู่นผลไม้เขาก็ มุมนี้ผักกาดดองมุมนี้ผักกาดดองค่ะเพื่อนๆมีไข่ทองคำด้วย ของขายเยอะแยะฝั่งโน้นกันไปฝั่งโน้นกันค่ะเพราะรถจอดให้เราข้ามได้เนาะค่ะเนาะเราก็มาฝั่งนี้ ดูทุเรียนเยอะแยะเลยทุเรียนเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ มุมนี้ผักกาดดองมุมนี้ผักกาดดองค่ะเพื่อนๆมีไข่ทองคำด้วย ของขายเยอะแยะ มุมนี้ผักกาดดองมุมนี้ผักกาดดองค่ะเพื่อนๆมีไข่ทองคำด้วย ของขายเยอะแยะนู่น ตลาด เยาวราชเนาะนี่นะ นี่ค่ะดูเลย ไปทาง จะไปทางไหน เลย ของขายเยอะแยะที่เยาวราชค่ะจะเอาอะไร จะเอาอะไรมีเยอะแยะเลยจ้ะ จัดเลย ของขายเยอะแยะที่เยาวราชค่ะจะเอาอะไร จะเอาอะไรมีเยอะแยะเลยจ้ะ จัดออกแล้ว ยังก็ออกแล้ว นู่นตลาดเยาวราชเห็นไหมคะ สวยไหมคะสวยไหมคะ สวยไหมคะ
85 บาท
นี่ค่ะเยอะแยะตลาดเยาวราชนะคะ มาเที่ยวเยาวราชค่ะวันนี้ มาเดินเยาวราชค่ะ กลิ่น ทุเรียนก็มีค่ะ ทุเรียนก็ออกแล้วทุเรียนก้านยาวก็ออกแล้ว ทุเรียนก็ออกแล้ว นู่นตลาดเยาวราชเห็นไหมคะ สวยไหมคะสวยไหมคะ สวยไหมคะ ไปทางไหนก็แล้วแต่ ชิมเลยค่ะเยาวราชจะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้ค่ะออกแล้ว ยังก็ออกแล้ว นู่นตลาดเยาวราชเห็นไหมคะ สวยไหมคะสวยไหมคะ สวยไหมคะ
85 บาท
นี่ค่ะเยอะแยะตลาดเยาวราชนะคะ มาเที่ยวเยาวราชค่ะวันนี้ มาเดินเยาวราชค่ะตลาดเยาวราชเด้อค่ะเด้อนี่ตลาดเยาวราชค่ะ ดูเลย ดูเลยค่ะ นี่คือตลาดเยาวราชเด้อนี่เบิ่งเอาตลาดเยาวราชที่ยายหนึ่งอยู่จ้า ไป เราข้ามไปฝั่งเข็นมาเยอะแยะเลยผลไม้ก็เยอะแยะจะเอาอะไรมีทุกอย่างค่ะจะเอาอะไรมีทุกอย่าง นี่โอ้ย นี่ นี่ค่ะเยอะแยะตลาดเยาวราชนะคะ มาเที่ยวเยาวราชค่ะวันนี้มาเดินเยาวราชค่ะ นี่ค่ะ จะออกมาประมาณนี้นี่ค่ะนี่ออกมาแถวนี้ค่ะ กลิ่น ทุเรียนก็มีค่ะ ทุเรียนก็ออกแล้วทุเรียนก้านยาวก็ ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ จะออกมาประมาณนี้นี่ค่ะนี่ออกมาแถวนี้ฝั่งโน้นกันไปฝั่งโน้นกันค่ะเพราะรถจอดให้เราข้ามได้เนาะค่ะเนาะเราก็มาฝั่งนี้ค่ะ ดูทุเรียนเยอะแยะเลยทุเรียนเยอะแยะเลยค่ะค่ะ กลิ่น ทุเรียนก็มีค่ะ ทุเรียนก็ออกแล้วทุเรียนก้านยาวก็ค่ะ กลิ่น ทุเรียนก็มีค่ะ ทุเรียนก็ออกแล้วทุเรียนก้านยาวก็เข็นมาเยอะแยะเลยผลไม้ก็เยอะแยะจะเอาอะไรมีทุกอย่างค่ะจะเอาอะไรมีทุกอย่าง นี่โอ้ย นี่ค่ะ กลิ่น ทุเรียนก็มีค่ะ ทุเรียนก็ออกแล้วทุเรียนก้านยาวก็นู่น ตลาด เยาวราชเนาะนี่นะนี่ค่ะดูเลย ไปทางนี้ ไปทางไหนค่ะ กลิ่น ทุเรียนก็มีค่ะ ทุเรียนก็ออกแล้วทุเรียนก้านยาวก็ ค่ะนี่ค่ะ ของขายเยอะแยะที่เยาวราชค่ะจะเอาอะไร จะเอาอะไรมีเยอะแยะเลยจ้ะ ฝั่งโน้นกันไปฝั่งโน้นกันค่ะเพราะรถจอดให้เราข้ามได้เนาะค่ะเนาะเราก็มาฝั่งนี้ค่ะ ดูทุเรียนเยอะแยะเลยทุเรียนเยอะแยะเลยค่ะออกแล้วค่ะ ทุเรียนก็ออกแล้ว นู่นตลาดเยาวราชเห็นไหมคะเห็นไหมคะ สวยไหมคะสวยไหมคะ สวยไหมคะตลาดเยาวราชเด้อค่ะเด้อนี่ตลาดเยาวราชค่ะ ดูเลย ดูเลยค่ะ มุมนี้ผักกาดดองมุมนี้ผักกาดดองค่ะเพื่อนๆมีไข่ทองคำด้วย ของขายเยอะแยะ ไปทางไหนก็แล้วแต่ ชิมเลยค่ะเยาวราชจะอยู่ตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้ค่ะทุกอย่างก็จริง เสื้อผ้าก็มี มีของกินเยอะแยะเลยค่ะจะกินอะไร เยอะแยะค่ะ เยอะแยะ ฝั่งนี้ก็มีเยอะแยะค่ะนู่นผลไม้เขาก็ ค่ะนี่ค่ะออกแล้ว ยังก็ออกแล้ว นู่นตลาดเยาวราชเห็นไหมคะเห็นไหมคะ สวยไหมคะสวยไหมคะ สวยไหมคะ มีของกินเยอะแยะเลยค่ะจะกินอะไร เยอะแยะค่ะ เยอะแยะ ฝั่งนี้ก็มีเยอะแยะค่ะนู่นผลไม้เขาก็ มุมนี้ผักกาดดองมุมนี้ผักกาดดองค่ะเพื่อนๆ